สวัสดีค่ะ AA คอมเมนต์นานาชาติ ทีมชาติไทยกลับถึงบ้าน อิชิอิ ขอน้อมรับคำวิจารณ์พร้อมแจ้งเหตุผลเลือกนักเตะ ทีมชาติไทยเดินทางกลับถึงไทยหลังเสร็จศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่สอง มาซาทาดะ อิชิอิ รับเสียด้านผลแข่ง พร้อมน้อมรับคำวิจารณ์จากแฟนบอล เผยเหตุเลือกนักเตะมีหลายปัจจัย เตรียมลุยคิงส์คัพ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงฟีฟ่าเดย์กันยายนนี้ วันที่ สิบสอง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้านาฬิกาจุดสิบห้านาที ณ ท่าอากาศยานนานาชาติ สุวรรณภูมิ ฟุตบอลชายทีมชาติไทยเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังเสร็จภารกิจการแข่งขันเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่มดี นัดที่สอง ประเทศเติร์กเมนิสถาน โดยสถานการณ์ของทีมชาติไทยมีอยู่ สาม คะแนนจาก สอง นัดที่ผ่านมา รั้งอยู่ที่อันดับที่สองของกลุ่ม หลังจากเดินทางมาถึง มาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเผยว่า เสียดายกับผลการแข่งขันล่าสุด จากนี้จนไปถึงฟีฟ่าเดย์หนหน้า ยังมีเวลาให้ทุกคนสร้างผลงานให้ดีที่สุด เพื่อจะเอาชนะให้ได้ เวลาผลการแข่งขันแพ้ ก็ต้องมีการวิจารณ์ตรงนี้ เข้าใจ รับได้ น้อมรับ มันเป็นสิ่งที่ผมจะต้องปรับปรุงแก้ไข ทั้งผม สตาฟ และนักฟุตบอลด้วย มันมีปัจจัยหลายอย่าง รวมถึงสนามหญ้าเทียมด้วย ถ้าวิธีการเล่นของเราชัดเจนกว่านี้ มันจะไม่ทำให้แตกต่างกับสิ่งที่เราเห็น และช่วงต้นเกมคู่แข่งเขากระหายในการเล่นกับเรา มีความแข็งแกร่ง เป็นเรื่องที่ยากกับการเข้ารอบ เพราะแพ้มา แต่จากนี้หวังว่าจะชนะให้ได้ทุกเกม ด้วยตัวผมเองและนักฟุตบอลช่วยกันทำงานเต็มที่ แต่ด้วยการที่ลีกจบไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคม มันเลยมีเงื่อนไขต่างๆในการเลือกนักเตะ ทุกคนทำเต็มที่แล้ว เหมือนกับแต่ละประเทศ หลังจากจบฟุตบอลโลกฟีฟ่าเดย์ เรื่องการสนับสนุนต่างๆ แต่ผมจะพยายามเลือกนักเตะที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆเข้ามา สิบเอ็ด นักเตะในดวงใจมันอยู่ที่ผลงานของนักฟุตบอล เลือกจากผลงานที่ดีที่สุดก่อนเข้าแคมป์ บางคนฟอร์มเปลี่ยนไปจากที่ผ่านมา แน่นอนว่าก่อนเราจะคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้ การคัดเลือกนักเตะเข้ามามีความต่างกัน ตอนนี้จะเลือกนักเตะสำหรับการเตรียมตัวไปเล่นคัดฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ โปรแกรมของฟุตบอลชายทีมชาติไทย หลังจากนี้คือการทำศึก ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน คิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด โดยจะทำการแข่งขันในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายน ซึ่งจะมีการจัดแจงรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งในภายหลัง ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ